อย่างนี้ต้องบวก
เฮ้ย
นี่ก็บวก นี่ก็บวก บวกให้มั่นใจเต็มร้อยด้วย ProDen Professional Dental Care ขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสาหร่ายทะเลสายพันธุ์พิเศษในมหาสมุทรอาร์กติก ผลิตจากธรรมชาติ 100% โดยไม่มีการปรุงแต่งสารเคมีใดๆ เพียงรับประทาน ProDen วันละ 2 แคปซูล สารธรรมชาติในสาหร่าย Ascophyllum Nodosum จะถูกดูดซึมปะปนอยู่ในน้ำลาย ออกฤทธิ์สลาย และป้องกันการเกิดคราบหินปูน พร้อมขจัดแบคทีเรียในช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา เพียง 1 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสดชื่นภายในช่องปากยามเช้า และหากรับประทานเป็นประจำ ปัญหากลิ่นปากก็จะไม่กลับมารบกวนจิตใจคุณอีกต่อไป ProDen ขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง โทร 02-831-6886 ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ ย้ำ 02-831-6886 ProDen ขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ